เรายังคงอยู่ที่แบบฝึกหัดที่ 10.2 เช่นเดิมนะคะ เกี่ยวกับการเลือกเครื่องชั่งให้เหมาะสมนะคะ คณิตศาสตร์ป.3 เล่ม 2 บทที่ 10 การวัดน้ำหนักค่ะ เป็นแบบฝึกหัดของสสวท.ค่ะ อยู่ในหน้าที่ 80 หน้านี้ให้เราเขียน A เขียน A เขียน B หรือ C ที่สอดคล้องกับเครื่องชั่ง และเติมหน่วยน้ำหนักที่เหมาะสมนะคะ หน่วยน้ำหนักก็จะมี กรัม มีกิโลกรัมนะคะ ที่เราใช้กันทั่วไปในปัจจุบันนี้นะคะ ทีนี้เครื่องชั่งที่เราพบเห็นที่เราเห็นอันนี้ก็คือพบเห็นได้ทั่วไปเลย ที่เราเคยเห็นอย่างนี้ก็เป็น A เนี่ยเป็นเครื่องชั่งสปริงนะคะ ส่วนใหญ่ก็ ตามตลาด แม่ค้าขายผักขายปลาก็จะมีนะคะ ต่อมา B เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักตัวก็คือที่บ้านบางบ้านก็มี แล้วก็ที่โรงเรียนก็จะมีทุกโรงเรียนเลยนะคะ เอาไว้ชั่งน้ำหนักตัวของนักเรียนนะคะ ต่อมา C เป็นเครื่องชั่ง เป็นเครื่องชั่งดิจิตอลนะคะ ก็คือมันสามารถ วัดแล้วก็ตั้งค่าความละเอียดได้นะคะ ก็จะมีปุ่มตั้งค่าอย่างที่เห็นนะคะ ทีนี้พิกัดของเครื่องชั่งแต่ละชนิดเนี่ยมันก็ไม่เท่ากันเนาะ อย่าง เครื่องชั่งสปริงเนี่ยมันก็มีพิกัด 5 กิโลกรัม จริงๆแล้วมันมีพิกัดเยอะกว่านี้ เช่น 10 20 100 อะไรแบบเนี้ย มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเอาไปชั่งอะไรใช่ไหม อย่างบางที รถ รับซื้อของเก่าแบบเนี้ย ถ้าใครเคยเห็นพ่อแม่หรือว่าที่โรงเรียนนะคะ เรียกรถรับซื้อของเก่ามา รับซื้อกระดาษ รับซื้อขวดเงี้ย ก็จะเห็นเครื่องชั่งที่หน้าตาคล้ายๆแบบเนี้ย แต่ว่าพิกัดน้ำหนักเขาเนี่ยก็คืออาจจะถึง100กิโล ก็คือเป็นเครื่องชั่งที่ใหญ่ๆหน่อยนะคะ ทีนี้เรามาดูเลย มาเลือกเครื่องชั่งว่าสิ่งของที่ชั่งเนี่ยสมควรที่จะใช้เครื่องชั่งแบบไหนนะคะ ก็ในข้อที่1 ปูม้า8ตัว ปูม้า8ตัวเนี่ยสมควรที่จะชั่ง เครื่องชั่งสปริงนะ ก็เขียนไปเลย A นะคะ แล้วก็น้ำหนัก2กิโลกรัมหรือ2กรัม 8ตัวนี้ก็ต้อง 2กิโลกรัมใช่ไหมคะ แล้วก็เขียนเลยกิโลกรัมค่ะ ถ้า2กรัมนี่น่าจะเป็นแค่ขาปู แค่ปลายขา1ขานะคะ ต่อมาข้อ2 น้ำหนักของแม่ขุน ของคุณแม่ของเด็กชายที่ชื่อขุนนะคะ ชั่งน้ำหนักตัว ไม่ว่าจะเป็นชั่งน้ำหนักตัวของใครก็ชั่งนะคะ ถ้าเป็นน้ำหนักตัวของคน เราก็จะใช้เครื่องชั่ง น้ำหนักคนนะคะ เครื่องชั่งน้ำหนักตัวก็คือ B นั่นเอง แล้วก็น้ำหนักก็ 45 หน่วยเป็นกิโลกรัมค่ะ ต่อมาผงฟู3ช้อนโต๊ะอันนี้ ผงฟู3ช้อนโต๊ะบ้านใครที่พ่อแม่ทำขนมเองทำเบเกอรี่เองเนาะก็มักจะใช้เครื่องชั่งแบบนี้ก็คือเครื่องชั่งดิจิตอล C นะคะ ก็48กรัมนะคะผงฟูเนี่ยเราจะใส่แค่นิดเดียวเท่านั้นเนาะ กรัมนะคะ นักเรียน1คนก็ต้องเป็น B นั่นเองเพราะว่า B เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักตัวนะคะ น้ำหนัก 49.2 กิโลกรัมค่ะ ต่อมาสตรอเบอรี่1ตะกร้าสตรอเบอรี่ใครไปตลาดเราก็ลบเล้าให้คุณแม่ซื้อสตรอเบอรี่นะคะก็นี่เป็นเครื่องชั่ง A นะคะ 1.8 กิโลกรัมค่ะ ต่อมาข้อ6เป็ดย่าง2ตัวเป็ดย่าง2ตัวก็ต้องเป็นเครื่องชั่ง A ค่ะ2ตัวนี่ 2.5 อะไรคะ กิโลกรัมค่ะ ต่อมาข้อ7ไข่ไก่2ฟอง ไข่ไก่2ฟองก็ใช้เครื่องชั่ง C ค่ะ เป็นเครื่องชั่งดิจิตอลนะคะ112กรัมค่ะ น้ำมะนาว1ถ้วยก็ต้องเป็น C ค่ะ250หน่วยก็ต้องเป็นกรัมค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้า81ด้วยเลยเนาะ ไปดูที่หน้า81ด้วยเลย ก็จะได้ ทำไปเลยทีเดียวค่ะ หน้า81นี้ให้เราเติมหน่วยน้ำหนัก กรัมขีดกิโลกรัมหรือตัน ทีนี้ข้อที่1เนี่ยเป็น หวีผมนะคะหวีผมแปรงหวีผมหนัก215 215อะไรระหว่าง215กรัมขีดกิโลกรัมหรือตันก็ต้องเป็นกรัมนะคะ ต่อมามังคุด2ผลหนัก2อะไร2ขีดนะคะถึงจะเหมาะสมนะคะ ต่อมากระเป๋านักเรียนหนัก1,120กรัมนะคะ ถ้า1,220ตันเนี่ยคือ ต้องเอารถมาลากเลยนะคะมันยกไม่ได้นะคะเค้กวันเกิดหนัก9อะไรดีคะ ควรจะเป็น9อะไรดี9กรัม9ขีด9กิโลกรัมหรือ9ตัน ก็ต้องเป็น9ขีดนะคะถ้า9กิโลกรัมนี่คือกินกันทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ ต่อมาแม่วัวค่ะ แม่วัวหนัก130กิโลกรัมค่ะ ต่อมาช้างหนัก3ไร่นึกถึงช้างเนี่ยช้างตัวใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ ก็ต้องเป็น3ตันใช่ไหมคะ3ตันกับอีก145กิโลกรัมค่ะ ต่อมาน้ำมันพืช2ขวดหนัก 2,350 กรัมค่ะ 2,350 กรัมเนี่ยถ้าคิดเป็นกิโลกรัมก็จะได้2กิโลกรัมกับอีก350กรัมค่ะ ต่อมารถบรรทุกทรายหนัก 18,225 กิโลกรัมค่ะ ต่อมาขนมปังหนัก 220 กรัมค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วตู้เย็นหนัก 59.25 กิโลกรัมค่ะ ทีนี้การใส่หน่วยเนี่ยมันก็ ดูตามความเหมาะสมนะคะของสิ่งของนั้นๆไม่ใช่ว่าเอ้ยเรานึกอยากจะใส่อะไรก็ได้เนาะเพราะว่าหน่วยการชั่ง น้ำหนักหรือการวัดน้ำหนักเนี่ยแต่ละหน่วยเนี่ยมันไม่เท่ากันเลยนะคะไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลือกใส่ตามความเหมาะสมของสิ่งของนั้นๆสิ่งมีชีวิตนั้นๆนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปค่ะ